สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับถุงมือไซโคนะครับใน map ที่มีชื่อว่า Slap Battle นั่นเอง ซึ่งวิธีการรับอย่างแรกนะครับ เราจะต้องมี Reverse Glove ก่อนนะครับ ซึ่งตัวค่า Slap ที่เราต้องใช้คือ 5,500 นั่นเอง เมื่อเราหยิบตัวถุงมือ Reverse มาแล้วให้เราเข้าประตูสีแดงไปเลย วิธีทำถุงมือนี้นะครับ จะคล้ายๆกับ Recall เลยนะ ซึ่งเราจะต้องทำการกด E นะครับ และหา player ที่ใช้ถุงมือเดียวกับเรากด E ทำการตีอย่างนี้จนกว่าจะปลิว และขึ้นหน้าจอสีขาวอย่างนี้นะครับ เมื่อมันขึ้นหน้าจอสีขาวแล้วเราถูกวาร์ปมาที่นี่แล้วเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำก็คือให้เรานะครับ มาทางด้านหลังตรงนี้นะ ให้ทุกคนเดินมาด้านหลังนะครับ มันจะมีแท่นให้เรากระโดด obby นะครับ ให้เรากระโดดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะถึงจุดสิ้นสุดนะ ถุงมือนี้สามารถรับได้ในเซิร์ฟ VIP ได้นะครับนะ เมื่อเรามาถึงตรงนี้แล้วขึ้นหน้าจอสีม่วงอย่างนี้แล้วเนี่ย ให้เราทำการกระโดดกลับไปที่เดิมเลยนะครับ เมื่อเรากระโดดมาถึงให้เราเดินไปคลิกถุงมือได้เลยนะครับนะ กว่าจะได้โคตรลำบาก ก็เดี๋ยวเราไปดู skill ของถุงมือนี้กันเลยดีกว่านะครับ skill ของถุงมือนี้นะครับ เมื่อเราทำการกด E แล้วเนี่ย แล้วเราเดินไปตบคนอื่นนะครับ มันก็จะเป็นคล้ายๆกับ target หรือว่าเป้าหมายนั่นเองนะ คือเราจะเห็นเป้าหมายศัตรูนั่นเอง แล้วเมื่อทำการกดคลิกอีกรอบนะครับ มันจะเป็นการดึงศัตรูมาหาเรานะ เราก็สามารถตบได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใหม่ให้ดูนะ นี่นะครับ กด E แล้วตบ ต่อมานะครับ เมื่อเราทำการใช้ถุงมือกดกระโดด 2 รอบจะเป็นการลอยนั่นเองนะครับนะ ก็วิธีการรับถุงมือก็มีเท่านี้แหละครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามด้วยอย่าลืมซื้อเสื้อกลุ่ม Discord กดตามแฟนเพจแล้วก็ซิงยิงด้วยสำหรับนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบายขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ
ทำให้ดูแล้วดูให้จบด้วย